สี่เกลอเรื่องเงินทอง
สี่เกลอดีเบต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ ไอ จะมาแย่งงานมนุษย์จริงหรือไม่ เอ ไอ ผู้ช่วยหรือผู้แทนที่มนุษย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราอยู่ในยุคที่ เอ ไอ เขียนบทความได้ สร้างภาพได้ พูดคุยโต้ตอบได้ ทำบัญชี ตรวจข้อสอบ วิเคราะห์ข้อมูล และแม้กระทั่งเขียนโค้ดได้ ความกังวลว่ามนุษย์จะถูกแทนที่มีมากขึ้น แล้ว เอ ไอ จะแย่งงานเราจริงหรือ หรือเป็นเพียงเครื่องมือที่เราควรใช้ให้เป็น มาฟังสี่เกลอถกเถียงกัน ฝ่ายที่เห็นว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานมนุษย์แน่นอน
เอ ไอ กำลังเปลี่ยนโครงสร้างตลาดแรงงานอย่างเงียบๆ มันไม่ใช่แค่แย่งงานแรงงานซ้ำๆ แต่กำลังแทนที่งานวิเคราะห์และงานสร้างสรรค์ด้วย ใครไม่ปรับตัว มีสิทธิ์ตกงานก่อนใคร เหตุผลสนับสนุน เอ ไอ เริ่มแทนที่งานเขียน งานออกแบบ งานกฎหมายเบื้องต้น และ Customer Service บริษัทเริ่มลดจำนวนพนักงานลง เพราะ เอ ไอ ทำได้เร็วกว่า และไม่ต้องจ่ายเงินเดือน แม้แต่งานแพทย์หรือวิศวกรบางแขนง ก็เริ่มใช้ เอ ไอ วิเคราะห์หรือตรวจสอบแทนมนุษย์แล้ว
ผมเห็นบริษัทใหญ่ปลดพนักงาน เพราะเอา เอ ไอ เข้ามาแทน ไม่ใช่อนาคต แต่มันคือตอนนี้แล้ว ถ้าคุณทำงานแบบเดิมซ้ำๆ โดยไม่พัฒนาคุณก็เสี่ยงโดนแทนแน่นอน เหตุผลสนับสนุน ธุรกิจต้องลดต้นทุนเพื่อแข่งขัน และ เอ ไอ คือทางลัดที่แรงงานมนุษย์สู้ไม่ได้ เอ ไอ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ลาป่วย ไม่ลาออก ไม่บ่นเงินเดือน แม้แต่แวดวงศิลปะหรือบันเทิง เอ ไอ ก็แต่งเพลงวาดภาพ หรือสร้างคอนเทนต์ได้แล้ว
ฝ่ายไม่เห็นด้วยว่า เอ ไอ ไม่ได้แย่งงาน แต่ช่วยให้ทำงานดีขึ้น
เอ ไอ แค่เข้ามาช่วยทำงานที่ซ้ำซ้อนให้เร็วขึ้น แต่งานที่ต้องใช้ความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เช่น การเลี้ยงดูคนไข้ การเจรจาต่อรอง การสื่อสารกับลูกค้า ยังต้องใช้คนอยู่ดี เหตุผลสนับสนุน งานที่ต้องใช้ความเข้าใจบริบทและอารมณ์ยังยากเกินกว่า เอ ไอ จะเข้าใจได้ ธุรกิจต้องการมนุษยสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่ความเร็ว เช่น งานขาย งานบริการ เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว แต่มนุษย์ปรับตัวได้ งานจะไม่หาย แต่เปลี่ยนรูปแบบ
เอ ไอ ไม่ได้แย่งงาน แต่แย่งทักษะเดิมที่เราเคยใช้ซ้ำๆ ถ้าเราพัฒนาให้ เอ ไอ ทำงานร่วมกับเราได้ มันจะกลายเป็นโอกาส ไม่ใช่ภัยคุกคาม เหตุผลสนับสนุน การทำงานร่วมกับ เอ ไอ คือแนวทางใหม่ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ งานใหม่จะเกิดขึ้นจากการมี เอ ไอ เช่น Prompt Engineer เอ ไอ Trainer เอ ไอ Policy Analyst คนที่ใช้ เอ ไอ เก่งจะได้เปรียบ ไม่ใช่คนที่กลัวมัน
วิเคราะห์เชิงลึก เอ ไอ แย่งงานหรือเปลี่ยนโลกการทำงาน ด้านผลกระทบในปัจจุบัน เห็นว่า เอ ไอ แย่งงาน เพราะบริษัทปลดพนักงานเพราะใช้ เอ ไอ แทน ไม่เห็นด้วยว่า เอ ไอ แย่งงาน เพราะงานใหม่บางประเภทเกิดขึ้นจาก เอ ไอ ด้านประเภทของงานที่ได้รับผล เห็นว่า เอ ไอ แย่งงาน คืองานซ้ำๆ งานวิเคราะห์ข้อมูล งานผลิตเนื้อหา ไม่เห็นด้วยว่า เอ ไอ แย่งงาน คืองานที่ต้องใช้การสื่อสารความเข้าใจอารมณ์ ด้านความเร็วในการแทนที่ เห็นว่า เอ ไอ แย่งงาน เพราะเร็วมาก โดยเฉพาะในองค์กรที่ต้องการลดต้นทุน ไม่เห็นด้วยว่า เอ ไอ แย่งงาน เพราะช้าในภาครัฐหรือองค์กรที่ต้องการคน ด้านโอกาสในการปรับตัว เห็นว่า เอ ไอ แย่งงาน เพราะคนที่ไม่ปรับตัวจะถูกทิ้ง ไม่เห็นด้วยว่า เอ ไอ แย่งงาน เพราะคนที่เรียนรู้จะใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือ สรุปดีเบต เอ ไอ ไม่ได้แย่งงาน แต่แย่งคนที่ไม่เปลี่ยนตัวเอง คุณควรกลัว เอ ไอ ถ้าคุณยังทำงานแบบเดิมๆ โดยไม่พัฒนาทักษะใหม่ ไม่รู้จักใช้ เอ ไอ มาเป็นเครื่องมือเสริม อยู่ในสายงานที่ใช้แรงงานซ้ำๆ โดยไม่มีทักษะเฉพาะทาง คุณควรใช้ เอ ไอ เป็นโอกาส ถ้าพร้อมเรียนรู้การใช้เครื่องมือใหม่ๆ เช่น ChatGPT Midjourney Copilot อยู่ในสายงานที่ต้องใช้มนุษยสัมพันธ์ การคิดเชิงกลยุทธ์ หรือการแก้ปัญหาซับซ้อน พร้อมเปลี่ยนบทบาทจากผู้ทำมาเป็นผู้ควบคุมและออกแบบงาน